ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็เพิ่งจะมีงาน เดี๋ยวพามาดูไม้พี่น้อง แมคโครเขาล้มพี่น้องคุณ มีทั้งไม้สะเดา ไม้ประดู่ตรงนี้ผมก็ผมก็ตัดไปเลยแหละ ก็จะพามาเบิ่งไม้สะเดาพี่น้อง ไม้สะเดา อันนี้นี่ต้นนี่นี่ ใหญ่ มีแต่ต้นใหญ่ๆพี่น้อง ต้นนี้ก็ต้นใหญ่แต่ก็ไม่ใหญ่มาก ต้นนี้ก็ใหญ่ พุ่นแล้วก็ต้นนู้นก็ใหญ่ ต้นนู้นน่ะสิใหญ่กว่าหมู่ต้นนู้น นี่เอาไปเฮ็ดอิหยังได้พี่น้องไม้สะเดานี่ นี่ต้นใหญ่ขนาดนี้ผมว่าสิ ผมว่าสิขอเขาว่าจักเขาสิให้หรือบ่ให้นี่ เออเพราะว่า คือตอนแรกนี่ เขาว่าสิเฮ็ดเฮ็ดถ่านเองอืมเขาว่าสิเฮ็ดถ่านเอง เออแล้วบัดนี้เว้าไปเว้ามา เออคุยไปคุยมาแล้วบอก โอ้ขี้คร้านเพิ่นว่าเออเขาก็เลยอยากให้ผมทำ เออก็คือประมาณว่าคือ <coughs> ไม้เขาหลายนะพี่น้อง ไม้เขาเยอะ เออก็เลยแบบ ผมก็ลีลาลีลาแหน่จักหน่อยว่าสิ เฮ็ดจั่งใดดีน้อวะ ก็เลยสิมาถาม เอฟ ซี พี่น้องเออจะเลยมาถาม เอฟ ซี ว่า สิเฮ็ดถ่านแบ่งครึ่งเออหรือว่า จะตัดไม้แบ่งครึ่งดี เออแนวใดมันคุ้มค่ากว่ากัน คือถ้าทำถ่านนี่ ทั้งขนทั้งตัด <laughs> เออเฮาขนหมด เผาเองขนเอง <coughs> แต่ว่าไม้นี่ของเขาเออแบ่งกันสองหนึ่ง อืมแต่ทีนี้ ถ้าตัดแบ่งกันนี่ ไม้นี่ทั้งหมดมันสิบสองต้นพี่น้อง ไม้นี่ทั้งหมดนี่มันสิบสองต้น ส่วนมากจะเป็นไม้สะเดารุ่นรุ่นนี้เลยพี่น้องไซส์นี่ ห้วย คนเดียวนี่กอดบ่หุ่มพี่น้อง เออคนเดียวกอดบ่หุ่ม เออ ไซส์นี่เส้นรอบวงนี่ประมาณ เส้นรอบวงร้อยเก้าสิบพี่น้องประมาณร้อยเก้าสิบ เนี่ยไม้สะเดา ก็เลยว่า สิตัดแบ่งครึ่งบ่เนาะเออโดยโดยไม่คิดค่าจ้างเออเอาแบบนั้นบ่เนาะพี่น้อง เออคือมันสิบสองต้นก็ แบ่งกันคนละ หกต้นเนาะเออเราก็ตัดให้เขา เออส่วนอีกหกต้นเราก็เอา เอออีกหกต้น เจ้าของนาเขาก็เอาไปเออแบบนั้นมันสิคุ้มกว่าบ่พี่น้อง เออหรือว่าสิ เฮ็ดถ่านแบ่งกันบ่ ถ้าเฮ็ดถ่านแบ่งกันนี่ผมว่ามัน มันนั่นแหละแล้วมันเมื่อยผมว่า <coughs> เออมันบ่คือแบบ ถ้า ถ้าสมมุติว่าคิดเป็นค่าจ้างนี่ ผมตีเบิ่งแล้วผมตีราคาดูแล้วเนี่ยประมาณ ประมาณ สี่พัน พี่น้องเออไม้สิบสองต้นน่ะผมตีไปประมาณ สี่พัน บาท เออแล้วทีนี้ ถ้าจะมา ตัดแบ่งครึ่งก็เท่ากับว่า ไม้หกต้นเนี่ยเราซื้อ สี่พัน เออตีราคาประมาณนี้ เออแต่ทีนี้ เราไม่ได้ซื้อไงพี่น้อง เราหักค่าน้ำมันหักค่าแรงเอาเออค่าน้ำมันนะผมคิดว่า ไม้สิบสองต้นนี่ค่าน้ำมันนี่ ค่าน้ำมันค่าสึกหรอค่าเหนื่อยนี่ผมว่าไม่ไม่ไม่เกินไม่เกินห้าร้อยบาทหรอก เออ แต่ทีนี้ถ้าเราตีเป็นมูลค่าค่าแรงมันผมตีผมตีราคาให้เขานี่ ผมตีราคาไป สี่พัน เออก็เลยว่าเอาแนวใดดีพี่น้อง เออคอมเมนต์มาบอกกันเด้อ เออแต่ใจผมนี่ผมจะ ผมสิไปทางไอ้ตัดไม้แบ่งครึ่ง เออตัดไม้แบ่งกันคนครึ่งเออคือเขานี่ล่อขนอย่างเดียวเออเขาขนเอาอย่างเดียวเออเราก็ขนของเราเองแต่เราเนี่ยตัดให้เขาด้วย ตัดให้เขาหกต้นเออส่วนส่วนอีกหกต้นก็ เฮาก็ตัดเองเนี่ย อันนี้ไม้ประดู่พี่น้องมีไม้ประดู่กับไม้สะเดาสองชนิด อืม ไม้ประดู่ก็บ่บ่ค่อยงามปานใดพี่น้องแต่ว่ามันมันต้นมันแคระพี่น้องต้นมันแคระมันแก่นแต่ว่ามันมันลงแก่นแล้วนี่พี่น้อง เห็นบ่นี่แก่นมัน บางอย่างงามเลยไม้ประดู่นี่ ห้าต้นพี่น้องไม้ประดู่ห้าต้น เออส่วนไม้สะเดานี่เจ็ดต้น เออ นี่ พี่น้องมีความคิดเห็นว่าอะไร ผมก็ตัดไปบางส่วนแล้วแหละผมหั่นไปบางส่วนแล้วแหละ เออก็แต่ก็ยังบ่ทันได้แล้ว เหลืออยู่ประมาณ สี่ห้าต้นนี่แหละเออก็เลยหิวข้าวก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนหน้าวะ อืมก็ <coughs> คอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้องเด้อ เอาแนวใดดี สิเฮ็ดถ่านแบ่งกันสองหนึ่งบ่หรือว่า สิเอาไม้ดีกว่าบ่คนละครึ่งบ่ เออหรือแนวใดแนวใดมันสิคุ้มค่ากว่ากันเออหรือว่าสิตัดเอาเงินบ่เออตัดเอาเงินก็ประมาณ สิบสองต้นตีไปประมาณ สี่พัน เออต้นละสามร้อยกว่าบาท เออคุ้มบ่พี่น้องสิบสองต้นต้นบักใหญ่ๆเลย เออโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้อาจจะ ไม่มีสาระอะไรมากมายเดี๋ยวคลิปหน้าผมสิ ตัดให้เบิ่งพี่น้องโอเคสวัสดีครับผม